สวัสดีค่ะ หลังจากหายหน้าหายตามานะคะ พอดีว่าหนิงไปฉีดวัคซีนมานะคะ วันที่ 21 ว่าจะ บอกก่อนนั่นแหละแต่ว่าพอดีหนิงยุ่งๆอยู่ไม่ได้บอกเนาะงวดที่แล้วนะคะที่ให้ไปนะเลขวิ่งของประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 นะคะ เลขวิ่งบนล่างนะ ให้ 2 4 6 เข้านะคะเข้านะเข้า4เพราะว่าเข้าเลขล่างนะคะ1 4เนาะเข้านะส่วนตัวบนไม่เข้านะคะแล้วก็นิงก็ได้นะคะ1 4นะคะ1 4 2ใบนะคะก็ไปขึ้นเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูกันขึ้นรางวัลแล้วนะจ๊ะ2ใบ ลุ้นกันต่อนะคะ ไปขึ้นไว้ก่อนแล้วนะคะค่อยมาทำคลิปนี้ให้ดูนะคะ อ่ะ ดูกันเลยนะคะงวดต่อไปนะคะ งวดต่อไปนะคะ ดูนะ นี่เลยค่ะ งวดต่อไปนะคะ งวดคือวันนี้นะคะเขียนวันที่ 25 เดือนพฤษภาคม 2564 นะแนวทางหวยไทยลอตเตอรี่งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2564 นะคะเลขวิ่งนั่นก็คือ ของหนิงนะคะก็จะได้ 5 7 9 เลยนะคะส่วน2ตัวบนล่างนะคะหนิงไม่ให้แล้วนะคะเพราะว่ามันไม่เข้านะคะจับเอาเลขวิ่งเนี่ยค่ะกับตัวเลขที่เราชอบเหมือนที่หนิง ทำนะคะหนิงก็เลือกมาตัวใดตัวหนึ่งที่เราชอบแล้วก็ตามฝันนะคะพอดีหนิงก็ฝันนะคะเมื่อคืนแต่ว่าไม่รู้จะมาไม่มีคือเราขายรถคันเก่าแล้วนะคะรถโก รถของแฟนนะคะขายไปแล้วแล้วทีนี้เขาบอกว่าเอามาคืนให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวหนิงลงให้ดูนะคะว่าตัวนั้นจะออกไหมลองตามๆกันดูนะคะอันนี้เลขวิ่งบนล่างนะแล้วก็จับดูนะคะว่าชอบถ้าชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ขอให้ผ่านเลยนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะนะสำหรับใครที่กังวลเรื่องฉีดวัคซีนนะคะไม่ต้องกังวลนะคะฉีดได้นะอยู่ที่เราทำร่างกายของเราให้พร้อมแล้วก็แข็งแรงนะคะพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็รับวัคซีนได้เลยนะคะเพราะว่าเป็นการช่วยเหลือตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ได้ช่วยคนรอบข้างเราด้วยนะคะอีกอย่างสำคัญคือช่วยชาติด้วยนะคะเน้นคือจำเป็นเลยคือช่วยตัวเรานะคะไม่ต้องกังวลนะเพราะหนิงก็ฉีดมาแล้วนะคะอาจจะมีเอฟเฟกต์นิดหน่อยนะคะไม่ต้องกังวลนะคะแล้วก็อันนี้เข้าเรื่องกันต่อเลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบนะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ขอให้ผ่านเลยนะคะลุ้นดวงกันต่อนะคะลุ้นดวงกันต่อเนาะ สำหรับงวดนี้ก็เดี๋ยวต้องรอฝันอีกทีนึงนะคะแต่ว่าฝันเมื่อคืนเพราะว่าหัวรุ่งก็เป็นคืนวัน วันโกนเนาะเพราะว่าวันนี้วันโกนพรุ่งนี้ก็เป็นวันพระนะคะ มันจะแม่นอยู่นะคะ เดี๋ยวหนิงลงไว้ให้ต่อท้ายคลิปนะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย